ครับสำหรับขั้นที่สองนี้นะครับก็ยินดีที่ท่านผ่านขั้นที่หนึ่งมาแล้วขั้นที่สองคือขั้นที่ท่านจะต้องใส่ที่ตั้งกิจการนะครับ เบอร์ติดต่อที่อยู่แผนที่ออนไลน์นะครับเพราะนั้นเนี่ยในตัวระบบเนี่ยหนึ่งเลยท่านจะเจอข้อมูลที่อยู่ท่านป้อนที่อยู่เลยภาษาไทยนี่แหละป้อนไปเลยตั้งแต่เลขที่นะฮะมีเลขที่มีตำบลมีอำเภอมีหมู่บ้านนะครับจังหวัดไม่ต้องนะครับเพราะจังหวัดเนี่ยมันจะเป็นที่ท่านจะเลือกได้นะครับให้ไปเลือกให้ไปเลือกตรง drop down เป็นเป็นกดเลือกในช่องต่อไปนะครับแล้วก็จะมีรหัสไปรษณีย์ตรงนี้สำคัญรหัสไปรษณีย์เพราะว่าเราจะต้องใช้อ้างอิงกับการส่งของนะฮะเพราะระบบนี้เนี่ยเชื่อมโยงกับไปรษณีย์ด้วยนะครับถัดจากในส่วนของตัวที่อยู่เนี่ย ท่านก็เลือกประเภทท่านหน่อยว่าประเภทของที่อยู่เนี่ยเป็นประเภทอะไรใช้สำหรับติดต่อใช้สำหรับ ยังไงก็แล้วแต่เลือกไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เป็น drop down ต่อมานะฮะ ในในส่วนอีกฝั่งหนึ่งท่านจะเห็นว่าเป็นแผนที่ออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเนี่ยให้ท่านเอามือเอาเมาส์เนี่ยไปคลิกที่หมุดนะครับลากไปให้ใกล้ก่อนให้ไปใกล้ใกล้ที่หมุดที่ท่านต้องการซูมนะครับจากนั้นให้กดปุ่มบวกมันจะเป็นซูมมาเรื่อยๆแต่อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าท่านเอาเมาส์ปักที่หมุดแล้วกดเมาส์ค้างมันจะเป็นย้ายหมุดนะครับถ้าท่านเอาเมาส์ออกจากหมุดนิดนึงแล้วกด double click จะเป็นซูมได้เหมือนกันเพราะนั้นลองซูมเข้าซูมออกดูนะครับและที่สำคัญต้องปักหมุดให้ตรงกับหลังคาเลย ท่านก็จะต้องซูมไปเรื่อยๆจนเจอนะครับในขณะที่ใต้แผนที่จะมีให้ใส่รายละเอียดท่านก็ใส่ไปเลยว่า กิจการท่านอยู่ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ใกล้สถานีตำรวจหรือว่าเดินทางมาด้วยรถเมล์สายอะไรต่างๆใส่ได้เลยเป็นรายละเอียดโดยกระทั่งขั้นสุดท้ายของขั้นที่สองใส่รูปภาพครับเพราะนั้นเนี่ยรูปภาพเป็นไปได้ไหมมีรูปภาพหน้าออฟฟิศไหม หรือว่ามีรูปภาพที่เข้ามาในออฟฟิศมีภาพการทำงานเป็นยังไงนะครับหรือว่ามีภาพคลังสินค้าไหมต้องการโชว์ข้อมูลต่างๆเพราะนั้นเนี่ย สามรูปภาพหรือสี่รูปภาพหรือถ้าเกิดท่านบอกว่ามีหนึ่งรูปภาพก็เลือกหนึ่งรูปภาพก็ได้แล้วก็จะพาท่านเมื่อกด next จะพาท่านไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จบในส่วนของขั้นที่สองนะครับการป้อนข้อมูลสถานที่ติดต่อครับ